สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาครับรางวัลเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ ดี พี โอ Award of Excellence จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ
นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นประธานเปิดศูนย์บริการรับเรื่องร้องเรียนและให้คำปรึกษาการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA Center และมอบรางวัลเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลดีเด่นโดยมีนางสัญลักษณ์สุขเกษมผู้อำนวยการฝ่ายนิติการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นผู้แทนหน่วยงานรับรางวัลณศูนย์บริการ PDPA Center ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์บริการลูกค้า เอ็น ที แจ้งวัฒนะ การบริการใน PDPA Center ประกอบไปด้วย หนึ่ง ศูนย์บริการให้คำปรึกษาและตอบข้อหารือเกี่ยวกับกฎหมาย PDPA สอง ศูนย์บริการรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย PDPA สาม ศูนย์เฝ้าระวังการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล สี่ ศูนย์บริการความรู้และวิชาการด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ห้า ศูนย์ประสานงานสำหรับเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ดี พี โอ และให้คำแนะนำหลักการกำกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หก ศูนย์ขับเคลื่อนความร่วมมือด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และ เจ็ด ศูนย์ส่งเสริมและผลักดันการใช้มาตรฐานการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่ผ่านมาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ตระหนักถึงความสำคัญแนวทางการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทั้งรูปแบบเอกสารและรูปแบบดิจิทัลให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้สนับสนุนการดำเนินงานด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมีประสิทธิภาพ
รางวัลเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ ดี พี โอ Award of Excellence ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้รับในครั้งนี้ ถือเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถึงแนวทางการดำเนินงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ให้ความสำคัญกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ